สวัสดีครับ ปลาตูหนาครับ มาเบิ่งแบบใกล้ๆใกล้ชิดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวหน้าไม่ต้องใช้ร้ายก็ได้เสียอ่าใช่ไหมหนักซื่อๆเดี๋ยวปลาตูนาตัวนี้นะครับ จะเดินทางไปบุญทลิกครับ บุญทลิก
ลงไปใส่ ลงมาลงมา
ไปบุญทลิก ไปบุญทลิกครับ
มันแล่นจังซี่มันเอาออกนะคือบ่มาเบิดถุงบ่
ฮะ
ไล่มันเข้าถุงไว้บีบเอาน้ำมันออก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ทายกันที่ ทายก่อน เพื่อพี่น้องอยากเห็น กลับมันบอกกลับถุงบ่วะ เมื่อกี้มันกลับถุงเนี่ย
มันจับมันจับมือนี่
อืม พี่น้องตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวครับ เป็นแบบไกลๆพี่น้อง ปลาตูหนาครับ ปลาตูหนางามๆเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไป